ครับสวัสดีครับนาๆพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้พามาลงหมายท่าประชุมเช่นเคยนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าวันนี้มาติดตามดูครับบรรยากาศดีลมอ่อนๆแดดจ้าๆปัญหาเดียวตรงนี้คืออยู่กลางแดดนะครับต้องหาที่หลบแดดก่อนนะครับผม แต่หมายก็ใช้ได้ครับเป็นลานทรายครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหมายเป็นยังไงครับเดี๋ยววันนี้ต้องไปติดตามกันนะครับฝากด้วยนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เผื่อได้ปลาได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงครับแค่เราได้มาลงเบ็ดก็มีความหวังแล้วครับผมก็ไปลุ้นกันครับผมครับ วันนี้ลงเบ็ดไปแล้วครับ6 คันครับดูครับหมายชายหาดชัดๆครับผม ชายทะเลครับผมแต่ปลาจะมีหรือเปล่า ก็ไปดูกันอีกทีนะครับผม ครับบรรยากาศครับผม มีอย่างเดียวครับแดดพระอาทิตย์ครับ ครับตอนนู้นมาตกฝั่งทางนู้นนะครับผม ฝั่งนี้เป็นเวิ้งดีกว่าปลาชอบขึ้นฝั่งทางนี้ครับเดี๋ยวลองดูกันครับผม นี่ก็สะพานท่าประชุมเช่นเดิมครับไปตรงนี้ท่าประชุมครับข้ามไปหน่อยนึงทางนู้นก็ไป ประจันตคามนะครับ นี่ครับสะพานครับเดินลงมาครับผม ตอนนี้เวลา 9 โมงกว่าๆแล้วครับยังเงียบกริบครับผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงครับ รอดูครับหมายสวยๆ ลมเย็นๆครับแต่เสียงเดียวแดดร้อนนะครับอยู่กลางแดดเดี๋ยวลองลุ้นครับ ว่าวันนี้จะเจอตัวเปล่าครับชายหาด นะครับสะพานท่าประชุมนะครับผม ไปลุ้นกันครับ ครับมี นานามาตกข้างๆครับ ลองดูครับ เบ็ด ล้อมน้ำแล้วครับจะมีเข้าเปล่าครับผม ครับนาๆได้แล้วครับปลากระมังครับผม วันนี้ก็คงเท่านี้ครับ เนื่องจากวันนี้ไม่ได้ ขยับจับคันเบ็ดเลยครับเนื่องจากไม่ใช่ว่าขยับไม่ทันนะครับ ปลาไม่กินเลยนะครับผม ครับก็ฝากติดตามเรายังต้องติดตามหาตัวต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม วันนี้ ภารกิจจบครับปลาไม่เข้านะครับผมถือว่ามาเที่ยวชมหมายครับเดี๋ยวมาแก้ตัวในวันหลังนะครับผม เที่ยวชมหมายไปนะครับผมปลาไม่เข้าเลยนะครับเลยถ่ายให้นานาได้ดูน้อยหน่อยนะครับวันนี้เพราะไม่มีโอกาสขยับตัวเลยครับปลาไม่เข้ากินเบ็ดนะครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าครับผม